สวัสดีครับผม วันนี้ผมเอากระเป๋า อี ดี ซี มาให้ชมอีกหนึ่งใบครับผม เป็นใบอีกหนึ่งที่ผมชอบเลยนะ ผมจะใช้สลับกับเจ้า ห้าจุดหนึ่ง แอล วี หก นะ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าจากค่าย Helikon Tex ครับผม ชื่อรุ่น อี ดี ซี Shoulder Bag นะ ผมก็จำชื่อรุ่นไม่ค่อยแม่นนะ ชื่อรุ่นก็จะประมาณนี้นะ เป็นกระเป๋า อี ดี ซี ครับผม จากค่าย Helikon Tex สัญชาติโปแลนด์ครับผม ผลิตในเวียดนามครับ ตัวนี้เป็นผ้าคอนดูล่าครับผม ผ้าคอนดูล่า เนื้อจะออกค่อนข้างละเอียดแล้วก็บาง มันเลยทำให้กระเป๋าใบนี้ค่อนข้างจะเบาครับ งานตัดเย็บก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ถือว่าดีใช้ได้เลยสมราคาครับผม ผมได้มาในราคาพันนิดๆนะ ตอนนั้นประมาณพันสองครับผม ตอนนี้ในไทยรู้สึกว่าจะไม่มีของนะ ผมพยายามหาดูหลายๆร้านนะครับผม ไม่มีของครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็น pre-order มาจากต่างประเทศครับผม ขนาดคร่าวๆครับผม คร่าวๆตามสเปคเลยก็เขาบอกไว้ว่า สอง ลิตรนะ แต่ผมจะเอาขวดน้ำเนี่ย ขวดน้ำ หกร้อยมิลลิลิตรมาเทียบเคียงให้ดูครับผม จะได้ง่ายต่อการจินตนาการนะว่ามันใหญ่แค่ไหนเวลาเราไปใช้งานจริงๆแล้วอ่ะ มันจะถูกกับไลฟ์สไตล์ของเราหรือเปล่าครับผม เนี่ยครับผม เอาขวดน้ำ หกร้อยมิลลิลิตรใส่เข้าไปแล้ว ก็สามารถรูดซิปปิดได้ครับผม กระเป๋าก็ไม่ดูตุงมากครับ ในความที่มันก็ไม่ได้หนามากนะ แต่ผ้ามันบาง มันก็เลยมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงครับผม เวลาใส่ของหนาๆไปแล้วอ่ะ มันก็ดูว่าไม่เทอะทะครับผม ขนาดก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูช่องใช้งานกันครับผม ช่องหลักๆของเขาจะมีอยู่สามช่อง จะมีช่องหน้า แล้วก็ช่องกลางครับผม แล้วก็จะมีเป็นช่องใหญ่ แล้วก็จะเป็นช่องข้างหลัง เป็นช่องโล่งๆ มีตีนตุ๊กแกปิดหน่อยหนึ่งครับผม ข้างหลังนะ หลักๆก็จะมีประมาณสามช่องซิป แล้วก็เป็นหนึ่งช่องเปลือยแบบนี้ครับผม ก็แล้วก็จะมีช่องเล็กๆ ข้างๆอีกสองช่องครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานจริงๆกันนะ ว่ามันจะเอาไว้ใส่อะไรยังไงได้บ้าง ส่วนตัวผมครับผม ช่องหน้าเนี่ย ผมจะเอาไว้ใส่เงินครับผม เอาไว้ใส่เงิน ขนาดก็ใส่เงินได้กำลังดีครับผม ตัวซิปเป็น วาย เค เค ครับ ความลื่นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ ซิปค่ายนี้ใช้ได้อยู่แล้วผม เชื่อถือได้ครับผม วาย เค เค นะ ตัวซิปเนี่ยที่ห้อยซิปเนี่ยมันจะเป็นเชือกพาราคอต คล้ายๆเชือกพาราคอต แล้วก็ หุ้มด้วยเหมือนคล้ายๆเป็นท่อหดครับผม แต่ว่ามันจะหนามากเลย ส่วนตัวซิปข้างหน้าเนี่ย ผมจัดการตัดมันทิ้งไปแล้วครับผม เพราะมันมัน มันแข็งแล้วมันก็โดครับผม ผมไม่ชอบนะ ผมก็เลยจัดการตัดมันทิ้งแล้วก็ เอาเชือกมาถักใหม่ครับผม เพิ่มความสวยงามด้วยครับผม ส่วนช่องช่องกลางครับ ช่องกลางนี่เป็นไฮไลท์ของเขาเลยครับผม เป็นช่องที่ ดีเลยครับผม ให้มาได้ เหมาะกับการเป็นกระเป๋า อี ดี ซี มากเลยครับผม เปิดได้กว้างดีครับ ซิปเป็นซิปแบบสองทางครับผม ซิปสองทางนะ รูดไปทางซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับผม อ่า ซิปจะเป็นซิปสองทาง เปิดได้ถือว่ากว้างครับผม ทำให้ง่ายต่อการหยิบนะ ข้างใน ข้างในก็จะมีช่องให้ใช้งานหลากหลายครับผม จะมีเป็นช่องยางยืดครับผม จะมีเป็นช่องยางยืด สามช่องเล็ก แล้วก็สองช่องใหญ่ครับผม เดี๋ยวผมจะลองจัดกระเป๋าให้ดูนะ เพื่อให้ง่ายต่อการจินตนาการว่าเราเอาจะเอาไปใช้ยังไงนะ มันใส่อะไรได้บ้างครับผม ช่องใหญ่ครับผม ช่องใหญ่อันเนี้ยผมจะเอาไว้ใส่เป็น multi-tool ครับผม ผมจะใส่เป็น Victorinox Climber ครับผม ใส่ได้สบายๆเลยแต่ว่า อ่า ด้วยความที่มันไม่มีคลิปเหน็บนะ ถ้าเราไปเหน็บ ตรงช่องแบบเนี้ย มันจะลื่นไหลได้ครับผม ผมเลยไปซื้อคลิปเหน็บมาเสริมนะครับผม อันไม่กี่บาทนะครับผม คลิปเหน็บนี่หาได้ในแอปสีส้มครับ อ่า นี่ครับผม เราจะใส่ได้ประมาณนี้ ส่วนพวก multi-tool ของ Leatherman นี่ผมไม่มั่นใจนะ ส่วนตัวผมผมไม่มีนะผม ก็เลยไม่มีเอามาใส่ให้ดูครับผม ช่องก็จะได้ประมาณนี้ครับ ใส่ Victorinox ใส่ Victorinox ได้สบายนะครับผม ส่วนช่องเล็กครับผม ช่องเล็กนี่ผมจะลองใส่เป็นไฟแช็กครับ ใส่เป็นไฟแช็กมันก็จะได้พอดีครับ อ่า นี่ครับผม ใส่ไฟแช็กได้พอดีพอดีเลยครับ ส่วนไฟฉายครับผม ไฟฉายนี่ถ้าใส่ไปในช่องเล็กอ่ะ มันก็อาจจะตึงๆหน่อยนะสำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับผม เป็น ทู ไฟ เอ็ม ซี สิบสอง นะครับผม อ่า ก็จะตึงๆหน่อยหนึ่งสำหรับผมผมจะใส่เป็นทางนี้นะ จะใหญ่นิดนึง หยิบจับง่ายใส่ง่ายครับผม ทำให้ง่ายต่อการหยิบใช้งานครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วมันก็จะมี สองช่องเล็กตรงนี้ครับ อ่า สองช่องเล็กตรงนี้ครับผม นี่ครับผม จะมีสองช่องเล็กตรงนี้ครับ อ่า สองช่องเล็ก สองช่องเล็กเนี่ย ส่วนตัวผมแล้วผมจะเอาไว้ใส่บัตรประชาชนบัตร เอ ที เอ็ม นะครับผม แล้วก็จะไว้ใส่เป็นพวกพลาสเตอร์ยา อะไรประมาณนี้ครับผม ไปใส่พลาสเตอร์ยาใส่ยา พาราอะไรประเภทนี้ครับผม อ่า นี่ผมก็จะมีติดอยู่ตลอดนะ แล้วก็จะมีช่องใหญ่ตรงนี้ครับ จะมีช่องใหญ่ตรงนี้ช่องหนึ่ง ผมก็จะเอาไว้ใส่เป็นสมุดพกครับ อ่า ก็จะจัดกระเป๋าประมาณนี้ ผมจะไว้ใส่เป็นสมุดพกนะ มีสมุดพกเล่มก็ เท่าฝ่ามือครับผม ใส่ได้สบายๆเลย เยี่ยมเล่มใหญ่กว่านี้ก็ใส่ได้ครับผม อ่า แล้วก็จะใส่เป็นกรรไกรตัดเล็บครับ แต่ปากกานี่ครับผม ถ้าให้ดี ควรจะเป็นปากกาที่มีคลิปเหน็บนะ เอิญผมไม่ไม่ได้หยิบมาครับผม ควรจะเป็นปากกาที่มีคลิปเหน็บ ถ้ามีปากกาที่มีคลิปเหน็บก็จะเสียบช่องนี้ได้พอดีนะครับผม อ่า ช่องกลางก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะจัดได้ประมาณนี้ครับผม มีช่องให้เหลือใช้สบายๆเลย ข้อดีอย่างของกระเป๋ารุ่นนี้นะครับผม เวลาเราใส่ของเข้าไปในช่องกลางแล้วอ่ะ มันจะไม่เกะกะกับช่องหยิบเงินครับ ครับผม อ่า มันจะไม่เบียดกัน เราก็ยังสามารถหยิบเงินได้สะดวกครับผม มันจะไม่ไปเบียดครับผม เขาออกแบบมาได้ค่อนข้างดีมากครับผม น่าจะถูกใจสาย อี ดี ซี หลายๆคนครับ ส่วนช่องใหญ่ครับ ช่องใหญ่ก็เปิดได้กว้างครับผม เป็นซิปสองทางเช่นกัน ซิปสองทางเช่นกันครับผม เปิดได้กว้างเลย ข้างในนี้จะมีแถบเวลโคให้ครับ แถบเวลโคให้ให้เราสามารถ ใส่อุปกรณ์เสริมได้ครับผม ส่วนตัวผมผมจะใส่เป็น ซองใส่มีดนะ นี่ก็จะเป็นอีกตัวนึงที่ผม ดี ไอ วาย เองครับผม จากซองมีดพับจีนถูกๆนี่นะครับผม มาตัดแล้วก็เย็บนิดหน่อยครับผม อ่า เอาไว้ใส่มีดพับนะครับผม ผมจะชอบใส่มีดพับไว้ ในช่องใหญ่นะสำหรับเจ้ากระเป๋าใบนี้ ผมก็จะใส่เจ้ามินิรีคอนวันครับผม อ่า ครับผม อ่า มันก็จะ บางคนเขาก็จะเอาไว้ ใส่ ซองปืนครับ ซองปืนนี่บอกเลยว่าใส่ได้สบายเลยครับผม ใส่ปืนได้ค่อนข้างจะขนาดใหญ่เลยแหละ แล้วก็จะมีช่องหลังนี่ครับผม ช่องหลังนี่ผมจะเอาไว้ใส่โทรศัพท์นะครับ ผมจะไว้ใส่โทรศัพท์ ใส่โทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆได้สบายเลยช่องข้างหลังนี่ครับผม อ่า และเช่นกันครับผม ต่อให้เราใส่ขวดน้ำเข้าไปนะครับผม อ่า เราจะใส่ขวดน้ำให้ดูครับ แล้วเราก็รูดซิป นะ มันจะมีขวดน้ำอยู่ข้างในแล้ว แต่เราก็ยังสามารถหยิบช่องกลางเนี่ย ได้ครับ ขวดน้ำมันจะไม่ไม่ค่อยมาเบียดช่องกลางตรงนี้เลยครับเราก็ยังสามารถหยิบอุปกรณ์ อี ดี ซี ของเราได้สะดวกครับผมมันจะไม่เบียดไม่ รัดจนทำให้เรารู้สึกว่า มันหยิบยากครับผม ช่องข้างหน้านี้ก็ยังเหมือนเช่นกันครับผม อ่าเนี่ยข้อดีของกระเป๋ารุ่นนี้ครับ ด้วยความที่มันบางแล้วก็ไม่ได้มี ซับในอะไรมาทำให้ ความยืดหยุ่นของกระเป๋ามันค่อนข้างจะสูงครับ เดี๋ยวเราจะมาดูช่องข้างๆครับ ข้างๆยังมีช่อง ช่องลับอยู่ครับผม อ่ามันจะเป็นช่องเล็กๆผมจะไว้ใส่เป็น ไขควงพกพาครับอันนี้บอกเลยว่า เจ๋วมากถูกมากครับ ราคาไม่ถึงร้อยครับผมได้มาราคาไม่ถึงร้อยนะมันจะเป็นไขควงแบบพกพา มีคลิปเหน็บด้วย อ่าผมจะเอาจะไว้ใส่ในช่องข้างๆครับผม หรือจะไว้ใส่เป็นปากกาก็ได้ครับ จะมีให้มาทั้งสองข้างเลยครับ ข้างนี้ก็มีครับผม อ่าจะให้มาทั้งสองข้างเลย อืม ส่วนห่วงตรงนี้ผมมาใส่เองครับผมผมหามาใส่เองนะห่วงตรงนี้ ผมหามาใส่เอง เอาไว้คล้องพวกกุญแจรถ หรือเอาไว้คล้องที่เป็นพวกพวงกุญแจที่ต้องหยิบใช้บ่อยๆครับอ่าผมจะไว้คล้องนี่ที่ที่เปิดกล่องพัสดุบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็น อี ซี ที่เจ๋งมากเช่นกันครับผมราคาถูกด้วย ไม่กี่บาทไม่ถึงร้อยครับแต่ว่า ใช้งานได้ดีทีเดียวครับ แล้วก็เป็นมีดสปริงด้วยอ่ะเท่มากครับผมอันนี้นอกเรื่องนิดหนึ่งครับนะครับผมก็จะเอาไว้คล้องประมาณนี้ครับ อ่าผมก็จะจัดกระเป๋าประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวผมผมก็จะเอาไว้ใช้สลับกับเจ้า ห้าจุดหนึ่ง แอล วี หก นะ หรือว่าถ้าต้องเดินทางไกลๆใส่ของเยอะๆเนี่ยผมก็จะใช้เจ้าใบนี้ครับ เพราะใบนี้มันค่อนข้างจะใส่ของได้จุทีเดียวครับ อ่าหวังว่าเพื่อนๆจะได้แนวทางในการเลือกซื้อกระเป๋านะครับผม ผมก็เอาสิ่งที่ผมใช้มาแล้วผมประทับใจนะผมก็เอามาบอกต่อกันครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการที่เราจะซื้อ ถึงราคามันจะไม่ได้แพงมากครับแต่ถ้าเราซื้อมาแล้วเราไม่ถูกใจครับผม เราก็ซื้อมาทิ้งเปล่าๆครับ งั้นอยากให้เพื่อนๆมีแนวทางในการเลือกซื้อกระเป๋าสักใบหนึ่งเอาไว้ใช้งานครับ ผมก็เอากระเป๋าที่ผมใช้แล้วผมรู้สึกประทับใจมา มาแบ่งปันกันครับผม มาแบ่งปันเป็นแนวทางกันครับ ถ้าเพื่อนถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับผม หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับผม